คนจะพาไปซักผ้านะ ที่นี่อ่ะ ตอนแรกมาที่ไทยไม่มีอ่ะ เป็นถุงซักผ้า เนี่ยมันจะให้เป็นแบบเนี้ย มันจะมีที่ซักผ้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่มในอันเดียวกันเลยเห็นไหม เดี๋ยวจะพาไปซักผ้าที่นี่นะ ที่นี่เขาไม่มีตากผ้านะ มันจะเป็นเครื่องซักผ้ากับเครื่องอบผ้าในอันเดียวกันเลย โอเค ไปกัน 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 นี่นะจ๊ะ พอเปิดมาก็ทำงานเลย โยนผ้าลงไปโครม สองโครม สามโครม สี่โครม อันนี้เราใส่ไปเปลี่ยนก็ได้ เวลาเปิดมันจะยากนิดนึงนะ ต้องบีบ ต้องบีบแล้วก็ดัน ประมาณนี้ก็คือใส่ไปสองห่อ โอเค แต่เครื่องที่นี่มันพังนะ ต้องเอานี้มาดัน เรียบร้อย แค่รอเสร็จ กินข้าวกันทุกคน นี่คือผม